ขนมเลยขนม มาครั้งแรกหรือเปล่าครับเนี่ย
สองครั้งที่สองครับ
ครั้งที่สองแล้วปกติแล้วตั้งอยู่ที่ไหน
ครั้งที่แล้วอยู่ข้างบน
ทางโน้น
ข้างในได้อยู่
ข้างในทำไมถึงมาตรงนี้ครับ ฮะ
มาสาย
อ๋อมาสายวันนี้เรามาสายเราก็เลยต้องได้ตรงนี้เนาะ
ครับ
ผลิตที่ไหนครับ
ตอบเรามาอีกทีครับ
อ๋อ รับมาอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่ครับ
เป็นแฟรนไชส์ใช่ไหมครับ
เป็นแฟรนไชส์ครับ
เป็นแฟรนไชส์ราคาก็
25 บาท17ไส้ครับเป็น มะพร้าวลูกเกดก็ฝอยเกตเป็นเผือกอันนี้แฮม
ไส้แฮมไส้แฮม
ครับ
มีไส้พิซซ่าด้วยมานี่ไส้จะไหล
ใช่เป็นนมเลยอันนี้เป็นรสนมเลยชาเขียวลาวาชาเขียว
โอ้ ชาเขียวลาวาเหมือนกันเนาะอันนี้ก็คือจะไส้เยอะหน่อย
ครับ ไส้เยอะครับ
โอ้น่ากินน่ากิน
บอกไหนๆก็ว่างแล้ว
แม่ค้าแม่ค้า
มา
ข้างบนก็จะเป็น
เดี๋ยวแม่ค้าเทส
ไหนๆก็ว่างแล้ว
ไส้ ทั่วไป
ก็จะมีหมูหยองด้วย
หมูหยองมีฝอยทอง
หมูหยองแล้วก็ ฝอยทอง
ครับ
ชิมเลยพี่
ชิ้นละ25โอเค
จ่ายตังค์ด้วยนะครับ
โอ้โห
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวลองชิมเลยนะ
แต่ว่าขนมอย่างเงี้ยราคาไม่แพง
ขนมปังมันนุ่มนะ
ฮะ
ขนมปังมันนุ่มเลยแล้วก็
เออ
ไส้ หวาน
จะได้กลิ่นของชาเลย
ได้กินราคาเลย
กลิ่นชาเขียว
หวานมันหวานมัน
คือ
นุ่มด้วยแล้วก็ไอตัวไส้มันก็ กลมกล่อมนะ
ถ้าสมมุติว่าเรารับมานี่มันอยู่ได้กี่วันนะพี่
ถ้าเป็นลาวาจะอยู่ได้3 วัน
3 วัน
ใช่ครับ
อันนี้ก็มีความเสี่ยงเหมือนกัน
มีพบเสี่ยงแท้ถ้านานหน่อยก็เป็นไส้ทั่วไป
อ่าแต่ว่าเรา
มันเป็น พอเป็นไส้แห้ง
รับรองว่าสดแน่นอนมันหมดอายุเราจะไม่เอามา
ไม่ขายครับเพราะว่า ไส้ลาวามันจะมีพวกส่วนผสมของนมพวกอะไร
อ่าฮะ
ด้วยตอนนี้มันเป็นไส้แห้งก็จะอยู่ได้นานหน่อย
อ่า
ใช่ครับขนมปังไม่เสียส่วนมากจะเสียที่ไส้อย่างเดียว
อ่าฮะ
ขนมปังจะอยู่ได้นาน
อายุมันเกินทำแบบเซเว่นเลยคือแบบเคลียร์ออกเลย
เคลียร์ออกเลยครับ
ไปเป็นอาหารปลาเลย
ได้
ใช่ครับเพราะเราก็กลัวเสียลูกค้าเหมือนกันถ้าเอามาขาย
รับรองว่าสด ปังเวอร์เนาะ มีจันด้วยเหรอ
ครับ ใช่ออกทีวีด้วยครับเจ้าของแบรนด์เขาอันนั้น
มีจัน อ๋อ
ใช่ครับเขาเจ้าของแบรนด์
เอาเสือหลงตลาดไปแปะด้วยได้ไหม
โอเคนะดีไหม
<laughs>
เสือหลงตลาด
ได้ ขนมปังอร่อยอร่อยครับ
แจกฟรีครับแจกฟรี
<laughs>
พูดงี้
แจกฟรีนี่หมดเลย ขนมปังไหมครับ
ขนมปังอร่อยอร่อยครับ ไส้เยอะเห็นไหม
อันนี้ไส้เยอะไส้เยอะ
ไส้เยอะ
เอาเข้าง่ายๆวันนี้ได้ค่าตลาดหรือยัง
ได้แล้วครับได้แล้ว
ได้แล้วนะโอเคได้ก็ได้จากพี่คนนี้อีก
ได้แล้วครับ
น่
เป็นกำไร
<laughs>
กลับเขาจะล่องลงมาตรงนี้แน่นอนนะ
ได้ครับเพราะว่าที่จอดรถตรงนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวขากลับ ครับขนม
ครับ 25 บาททุกชิ้นเลย
ใช่เลย
อันนั้นเป็นลาวานมสดครับ ครับนี่เหมือนในรูปนี้เลยครับพี่อันนี้เป็นชาเขียว อันนี้ลาวานมสดใช่ชาเขียวช็อกโกแลตชาไทย
หนุน
โอ้
เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอให้ขายดีๆครับ
25 บาทนะ
ใช่25 บาท ครับ2 ชิ้น50ครับ
กินนะ
ขนมปังเวอร์นะครับตอนเย็นก็มีขายนะครับที่ตลาดหัวสนามบินเครือสหพัฒน์ต่อตอนเย็นครับไปอุดหนุนกันได้นะครับ
วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วคือเราได้มาชมขนมปังเนาะ ก็มีหลายหลายอย่าง
ชมหรือชิม
ก็เมื่อกี้ก็ชิมไปแล้ว
ชมหรือชิม
ชิมด้วยชมด้วย
โอเค
ก็โอเคเป็นตามที่เราได้บอกไปเนาะว่าขนมปังเขานุ่มแล้วก็ไส้เขาเยอะแบบ ลาวาเลย ไงก็ขอให้ขายดีๆเนาะอาทิตย์หน้าเราอาจจะเจออีกเนาะวันนี้ขอบคุณมากนะฮะสวัสดีครับ